มาสร้างภูมิคุ้มกันจิตใจให้ตัวเอง ทำเครื่องอยู่ให้ใจตนเองพร้อม เครื่องอยู่ทางกายก็คือบ้าน เฮือนซาน กุฏิวิหาร อำนวยความสะดวกโดยรถเรือ แต่บัดนี้เฮามาทำ มาสร้างเครื่องอยู่ เอิ้นว่าเครื่องอยู่ของใจ เครื่องอยู่ของใจ ถ้าถามไผหลายๆ คนก็สิเว้าง่ายๆ ว่าเครื่องอยู่ของใจก็มีศีลมีธรรมเท่านั้นแหล้ว ถูกต้อง คำเว้าผู้ใดเว้าได้ แต่ว่าการกระทำมันเป็นสิ่งที่จะต้องลงมือ ในศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเฮาทั้งหลาย วิริเยนะ ทุกขมัจเจติ คนจะล่วงความทุกข์ได้เพราะความเพียร ศาสนาหลายศาสนา เน้นในการสั่งสอนเบ็ดเสร็จให้เชื่อพระเจ้า ชีวิตขึ้นอยู่กับผู้มีอิทธิฤทธิ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ปกป้อง ยื่นให้ หยิบให้ ขีดเส้นให้ เอิ้นว่าพรหมลิขิตจั่งซี้นะ แต่ในศาสนาพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเฮา พระพุทธองค์ทรงบ่ได้กล่าวเช่นนั้น พระองค์ทรงกล่าวถึงกิริยา เรียกว่าการกระทำนั่นล่ะ คนสิล่วงความทุกข์ได้ ลำบากตรากตรำทำงาน ดังเช่นคำโบราณหลายๆ คำที่เพิ่นเว้า คันคนเปรียบใส่การเป็นอยู่ของคน คันทุกข์ให้เลี้ยงม้า เพิ่นว่า คันเป็นคนทุกข์ก็ให้เลี้ยงม้า โบราณเว้าถึงว่าให้ฟ้าวฟั่ง ตื่น นอนดึก ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้า ตื่นดึกคือกา หากินคือไก่นะ ตื่นดึกคือกา หากินคือไก่ กามันตื่นดึก กาบ่ได้ตื่นแต่เช้า ถ้าผู้ใดบ่เคยสังเกตก็สิบ่ฮู้ กานี่ตื่นแต่ดึกออกหากิน หากินไก่ ตื่นดึกคือกา หากินคือไก่ ตื่นเดึกขี้ไก่ ตื่นสวยขี้ไก่อิหยังจั่งซี้ คำโบราณ หากินคือไก่คือจั่งใด ไก่นี่ ผู้ใดเลี้ยงไก่สิเห็นว่าไก่มันบ่อยู่ก๊อกๆแก๊กๆ คุยเคีย แม่นสิเอาข้าวให้กินอิ่มบ่พอ 5 นาที มันก็ยืนหยุดอยู่บ่พอ 5 นาที มันก็ก๊อกๆแก๊กๆ เที่ยวเคียเที่ยวคุ้ยเคียหากิน เพื่อตื่นดึกคือกา หากินคือไก่ ถ้าอยากร่ำอยากรวย เป็นคนทุกข์ให้เลี้ยงม้า เป็นพ่อค้าให้เลี้ยงหมู เพิ่นว่าซี้นะ เป็นคนทุกข์ให้เลี้ยงม้าก็คือให้ว่องให้ไว อย่าสินอนนิ่งนอนดูดาย เป็นชาวค้าให้เลี้ยงหมู คุ้ยๆเคียๆ ดุด พอได้เอา บ่แม่นสิอยู่ซื่อๆ หากินคือหมูไทยบ้านเฮาเห็นบ่ หมูไทยแต่ก่อนบ้านเฮามัน โอ้ย ไปหม่องใดดินแตกหม่องหั้นมุ่น นี่ คำโบราณ วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนจะล่วงความทุกข์ได้เพราะความเพียร หมั่นขยันปฏิบัติลงมือ อย่าสักแต่ว่าเว้า อย่าสักแต่ว่าฮู้ เข้าใจว่าเจ้าของเป็นเองฮู้แล้ว รู้แล้ว ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ หาเครื่องอยู่ในใจ ค้นหาคำตอบจากใจ ลางเทื่อการฟัง การได้ยิน การไป ไปแสวงหาโมกขธรรมไป การไปนั่นดีอยู่บ่ดี แต่ว่าการไปมันเป็นการทดสอบเจ้าของ ถ้าไปแบบหนึ่งก็แบกทิฐิ แบกมานะไป ไปอีกแบบหนึ่งก็คือไปปลดไปปล่อยไปวาง ไปเก็บไปกำ แบบหนึ่งก็ไปสร้างมานะ ที่แบกทิฐิมานะไปสร้างเวรสร้างกรรม การไปมีหลายอย่าง ฉะนั้นการปฏิบัติจริงๆ เฮาก็เพื่อจะทำใจเฮาให้บริสุทธิ์ หัวใจของการประพฤติปฏิบัติก็คือสำคัญ ถ้าอยากให้ใจเจ้าของดี ก็คือสำรวมอินทรีย์ อย่าไปเสพสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆ อย่าไปเล่นมันหลาย อย่าไปติดวัตถุมันจนเกินไป เพราะเช่นนี้ก็บ่แม่นว่าบ่ให้ไปดูไปเบิ่ง ดูเบิ่ง แต่ว่าให้มีสติ ให้ฮู้เมื่อ ให้เข้าใจ พอประมาณ การปฏิบัติให้มันได้ผลมากก็คือ สำรวมที่ใจเฮาล่ะ อย่าเอาใจไปผูกสิ่งใดที่เห็นแล้วมันบ่ประสบอารมณ์ก็ หรือมันไปทำให้อารมณ์เฮาเร่าร้อน ก็พยายามละวางปล่อยมัน สิ่งใดถ้าเฮาเฮ็ดประพฤติปฏิบัติแล้ว มันทำให้จิตใจร่มเย็นก็พยายามเฮ็ด แม้นสิลำบากในขณะปฏิบัติก็จริง เชื่อว่าการปฏิบัติธรรมกรรมฐานครูบาอาจารย์ญาติโยมแม่ชีเฮ็ดกัน มันบ่แม่นเรื่องง่ายในการลงมือปฏิบัติ แต่ผลลัพธ์ของมัน มันจะมีความสุขบั้นปลาย คือกันกับเฮาศึกษาเล่าเรียนหนังสือ การเล่าเรียนหนังสือ ตอนเข้าโรงเรียนอยู่นี่ปวดหัวเกือบตาย อยากนอนปานหยัง โอ้ย ไปนั่งฟังครูเว้าลางเทื่อ โอ้ย อยากนอน นอนหลับ ตอนนั้นก็ลำบาก ขี้คร้านฮอดสิไปโรงเรียนล่ะไป แต่ว่าคันเรียนจบฮู้มา มันเข้าใจฮู้หลักสูตรอิหยังต่างๆ มันก็พุ้น ผลมันได้รับอยู่พุ้น ตอนอยู่ในคณะ อยู่โรงเรียนก็ลำบากเหนื่อยนี่ การปฏิบัติก็เช่นเดียวกันนี่ล่ะ ต้องเข้าใจ ตอนปฏิบัตินี่ยังเกี่ยวกับฝึก แต่ว่าให้ฮู้ให้มันทัน สำคัญคือทำใจฮู้ให้ทันใจเจ้าของ อย่าตามใจกิเลส อย่าตามใจกิเลสคืออย่าถามใจเจ้าของ ให้เอาพิจารณาก่อนว่าสิ่งที่ทำคำที่พูดนี่ เอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาเปรียบใส่ซะก่อน มันถูกบ่ เปรียบใส่กับคำสอนพระพุทธเจ้า จั่งใดจั่งสิฮู้ว่าเฮ็ดถูก เว้าถูก ผิด ปฏิบัติถูก เฮาก็ต้องเอาไปเรียบเคียง เปรียบเทียบคำสอนพระพุทธเจ้า บ่แม่นว่าเฮาสิตัดสินใจเองบุ่มบามด้วยตนเอง หรือสิไปถามอาจารย์บางใดองค์ใดองค์หนึ่ง แล้วก็เพิ่นเว้าจั่งใดก็เชื่อเพิ่นเอาโลด ก็บ่ทันได้ บ่ทันถูก พระพุทธเจ้าให้พิจารณาก่อน ไตร่ตรอง ตริตรอง พิจารณาหาเหตุผลก่อน ค่อยวางใจ แล้วก็ลงมือปฏิบัติเบิ่งก่อน อย่าทันฟ้าวเชื่อ อย่าทันฟ้าวเชื่อคำโฆษณา อย่าทันฟ้าวเชื่อคำอาจารย์เว้า เพราะอาจารย์องค์นั้นก็อาจจะจำมาคือกัน เว้า จำมาผิดก็เว้าผิด เข้าใจผิดก็เว้าผิดคือกัน แต่เฮาผู้ฟังก็ต้องพิจารณา ผู้ฉลาด นักปราชญ์บัณฑิต เช่นผลไม้ หมากมี่ มีแนวกินอยู่ในโตของมันมากมาย ถ้าผู้บ่ฉลาดก็กินบัวมัน กินแต่บัวมัน กินในมัน กินอิหยังล่ะ กินฝอยมัน กินเปียกมัน ที่จริงหมากมี่กินได้เบิดทุกส่วน แต่ผู้มักความนิยมกันดีค่ะ เขากินกันที่บัวมัน ที่เมล็ดมัน สิ่งที่หม่องที่แซ่บมันอยู่ตรงนั้น ไล่เป็นลำดับขึ้นมา การปฏิบัติธรรมเช่นเดียวกัน ผู้ฉลาด ครูบาอาจารย์แนะนำเว้าทุกองค์ เว้าถูก เว้ากันถูกกัน เว้าแม่นอยู่ แต่ว่าอาจจะบ่ได้ถูกจริตเฮา หรือการที่เฮ็ดแบบเพิ่นเฮาอาจจะเฮ็ดลำบากนี่นะ อย่างเช่นครูบาอาจารย์บำเพ็ญเพียรแต่ละองค์บ่คือกัน บางองค์โดยการยืนเบิดคืน นั่งเบิดคืน อิหยังซี้ เฮาอาจจะเฮ็ดกิริยามารยาจั่งซั้นบ่ได้คือเพิ่น แต่ว่ามันก็ต้องมีวิธีอีกวิธี แต่การปฏิบัติก็เน้นไปสู่ความสงบของใจ แต่การลงมือเฮ็ด สิเฮ็ดแบบใด อย่าปฏิเสธ อย่าปิดกั้นตนเอง สำคัญก็คือฟังแล้วลงมือปฏิบัติ เครื่องอยู่ของใจจริงๆ ก็คือมีกรรมฐานอยู่ในใจ กรรมฐานะก็เป็นว่าการกระทำที่ตั้งของใจ ที่ตั้งของใจ ครูบาอาจารย์อีสานบ้านเฮาเน้นว่าเอาพุทโธเป็นที่ตั้งอยู่ในใจ เอาพุทโธเป็นที่ตั้งอยู่ในใจ ดังคำโบราณ นักปราชญ์บัณฑิตเขียนไว้ว่า 626 ยกออกสองตัว พระเจ้าอยู่หัวตัวเดียวให้ละ ณ อยู่ไสให้ตามที่นั่น คนเบิดบ้านกินน้ำส้างเดียว เที่ยวทางเดียวบ่เหยียบฮอยกัน นี่เป็นปริศนาธรรม บอกปริศนาธรรม 626 ยกออกสองตัว 626 61 อายตนะภายใน 61 อายตนะภายนอก นั่นแหละ 61 อายตนะภายใน 61 อายตนะภายนอก อายตนะภายใน ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อายตนะภายนอก รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ใจ 626 ยกออกสองตัว สองคืออายตนะภายในหนึ่ง อายตนะภายนอกหนึ่ง ในสองอย่าง แยกออกมาก็เอิ้นว่าเป็นรูปนาม เป้าอีกหนึ่ง ตัวหนึ่งเป็นรูป ตัวหนึ่งเป็นนาม สองตัว พระเจ้าอยู่หัวตัวเดียวให้ละ ณ อยู่ไสให้ตามที่นั่น หมายถึงการปฏิบัติครูบาอาจารย์แนะนำ สำคัญที่ใจ เอาใจตั้งไว้ ด้วยความมันให้จิตฮู้ให้ทันจิตใจ ละอารมณ์อันเกิดขึ้น พระเจ้าอยู่หัวตัวเดียวให้ละ ณ อยู่ไสให้ตามที่นั่น พระเจ้าอยู่หัวก็มีจิตใจมั่นคง ละอกุศลและกุศลอันบังเกิดขึ้น พอใจก็บ่เอา บ่พอใจบ่ให้หวือหวาเกินไป บ่ให้แสดงออกมาโดยขันติและโสรัจจะ โสรัจจะความเสงี่ยม บ่แสดงออก ขันติอดทน อดกลั้นต่อเวทนา บาดนี้ตามดูจิตใจนะอยู่ไสให้ตามที่นั่น ตามดูใจตนเอง เพื่อความที่มันง่าย ครูบาอาจารย์จึงเน้นเข้าไปว่าให้ภาวนาพุทโธ พุทโธ เอาใจไว้นำคำภาวนาหรือพุทโธ หรือยิ่งไปกว่านั้นเอาใจไว้คำภาวนา โดยการเพ่งพินิจพิจารณาเพ่ง นึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพระพุทธองค์บ่ได้ เฮาบ่เคยเห็นเพิ่น ก็นึกถึงพระพุทธรูปนั่นล่ะ ตัวนี้องค์ประกอบ ประกอบหนึ่งใส่แต่คำภาวนา นามของเพิ่นว่าพุทโธ พุทโธ หรือนึกถึงภาพพระพุทธรูป นึกถึงภาพพุทธรูปไว้ นึกว่าพุทธรูปนั้นคือตัวแทนพระพุทธเจ้า พุทโธ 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 นี่ล่ะพุ้นนะ ถ้าการปฏิบัติจั่งซี้ มันสิบ่เบียดเบียนคนอื่น เครื่องอยู่ของใจ กรรมฐานที่ไป เป็นกรรมฐานที่เย็นแล้วก็พุ่งไปสู่นิพพาน พุทธานุสติเป็นกรรมฐานระลึกถึงคุณพระเจ้า ง่ายต่อไปสวรรค์ ง่ายต่อไปนิพพาน กรรมฐานทุกกรรมฐานดีทั้งหมด แต่ว่าพอถึงกรรมฐานที่เร็วที่สุด แค่ลัดมือเดียวก็ไปสวรรค์ อาจจะถึงนิพพานในทันที ดังเช่น นิทานเรื่องมัทธกุณฑลี มัทธกุณฑลีเป็นลูกเศรษฐี พ่อแม่บ่เคยได้ทำบุญสุนศีลทาน บ่ได้นับถือศาสนาพุทธ มัทธกุณฑลีเป็นหนุ่มน้อย เจ็บไข้ได้ป่วยมา พ่อแม่บ่กล้าไปหาหมดหาหมอ เพราะย้านเสียเงิน มีแต่ไปถามหมอ ให้หมอจัดยาให้ซื่อๆ ให้หมอเว้าถึงยาแล้วก็มาหากินเอง เพราะคนขี้ถี่ ลูกสิตายเฮือนฮ้ายก็เอาออกมาไว้นอกซาน ถ้าตายในบ้าน ข้าพี่น้องมาหา บัดสิเหลียวเห็นทรัพย์สินเงินทอง ย้านเขาหยิบฉวยเอาเงินเอาทอง เป็นเล่มเกวียนเล่มเกวียน เงินทองมันก็ดี ความขี้ถี่ เอาลูกชายมาไว้นอกซาน มัทธกุณฑลีนอนเบิดแฮง ลมแผ่วใกล้สิตาย สิตายเด้บาด ก็เลยมีความคิดขึ้นว่า เออ ชีวิตเฮาเกิดมา อยู่ในกองเศรษฐี แต่พ่อกับแม่ก็ป่วยไข้ พ่อแม่บ่พาไปหาหมดหาหมอ เงินนี่บ่มีความหมายกับหยังกับเฮา สิ่งรอบข้าง ศฤงคาร เฮือนซานบ้านที่ลูกเศรษฐีก็บ่มีความหมาย เพราะตอนนี้ความป่วยใกล้ใจสิขาดแผ่วเบาลง ก็ได้ยิน เขาเว้าถึงคุณพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้านี่เป็น บุคคลผู้ที่พิเศษ สามารถซอยปลดเปลื้องความทุกข์คนได้ ซอยคนหายจากความทุกข์ พระพุทธเจ้าเป็น ศาสดาที่ทำให้ซอยเหลือคนให้พ้นจากทุกข์ได้ บัดนี้เฮาทุกข์ทรมานตรอมตม เสียดายที่เฮาบ่มีโอกาสได้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า คิดขึ้นมา บัดสิตาย โบราณว่าช้างสิตายเท้าเครือ เสือสิตายเท้าเหล่า บัดคนสิตายคิดเห็นหาบุญหาบาปหาที่พึ่ง เฮาคือกัน จั่งเบิ่งกันป่วยแท้ๆ โอ้ย คิด ห่วงหน้าพะวงหลัง ย้านแต่ของตายกับปานนั้นอยากตาย บัดสิตายแท้บ่ได้ห่วงเด้บาด คิดหาบุญหาบาป เดี๋ยวสิฮู้กันทุกคน เวลาสิตาย แต่มันเผอิญว่ามันบัดสิตายแท้ๆ มันบ่บอกให้กันฟังบ่ได้ ตายแล้วบ่กลับมาเว้าให้ฟัง แม่นสิกลับมาเว้า พวกนี้ก็บ่ฟัง พวกนี้ฮู้ มันบ่มีเครื่องสัญญาณฮู้ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าในเช้าวันนั้นแผ่ข่ายพยาน ฮู้ว่ามัทธกุณฑลีนี่เป็นผู้มี พอสิสงเคราะห์ได้ มันสิตายมื้อนี้ตั๊วนี่ พระองค์ก็จึงเสด็จไป เพิ่นว่ามัทธกุณฑลีพ่อนั่นเอานอนตะแคงไว้ บ่สามารถสิพลิกคิงมาทางหน้าบ้านได้ พระพุทธเจ้าเดินทางไปก็จึงเปล่งรัศมีฉัพพรรณรังสี รัศมีในกายพระองค์พุ่งไปกระทบฝาบ้าน แสงสว่าง ของรัศมีฉัพพรรณรังสี สีเขียว สีเหลือง สีมุยประทับกัน มัทธกุณฑลีได้เห็นจั่งซั้นก็ว่า แสงนี่ คงจะบ่เป็นที่อื่น ในโลกนี้บ่มีจั่งซี้ เพราะพระพุทธเจ้าเคยเห็นพระพุทธเจ้าว่าพระองค์มีรัศมีอยู่ ในกาย ก็คิดว่าถ้าเป็นไปได้ก็ขอพระพุทธองค์ทรงมาเป็นที่พึ่ง มาซอยปลดเปลื้องบ่ให้ข้าพเจ้าทุกข์ ซอยให้ข้าพเจ้า รักษาให้ข้าพเจ้าเซาทุกข์ทรมาน นึกถึงพระพุทธเจ้า สิยกมือว่าพุทโธก็ยกบ่ได้ ทรมาน ถ้าใช้คำเอ่ยพระนามพระพุทธเจ้าว่าพุทโธ ขอมาเป็นที่พึ่ง ขอมารักษา แค่นั้นล่ะ เมื่อระลึกว่าพระพุทธเจ้า ความปีติปลื้มเกิดขึ้นในใจ พร้อมกับลมหายใจ ขาดสะบั้น คือเบิดสิ้นลม ตาย ตายไปก็ไปเกิดเป็นเทพบุตร เรียกว่าเทพบุตรมัทธกุณฑลี มีวิมานทองคำปรากฏ มีบริวาร ปรากฏ วิมานทองคำเกิดขึ้นเพราะการที่เพิ่นนึกถึงพระพุทธเจ้าบัดใจสิขาด ที่ผ่านมาบ่ได้เคยเฮ็ดหยัง อันนี้เพิ่นว่ากรรมฐานที่เร็ว เพียงแค่นึกถึงพระนามแห่งพระพุทธเจ้า โดยจิตใจน้อมไป บ่แม่นว่าเข้าฌานนิ่งสงบได้นี่ เป็นแต่คิดถึงพระพุทธเจ้านึกถึงใจอยู่ในอารมณ์ เดียวเป็นสมาธิอารมณ์เป็นเดียวนึกถึงพระพุทธเจ้า แป๊บเดียว พร้อมกับใจขาดไปเกิดเป็นเทวดาเทพบุตร เพราะฉะนั้นเครื่องอยู่ของใจเฮา ทำบุญ100 ครั้ง10,000 ครั้ง ก็สู้การภาวนารักษาศีลครั้งหนึ่งได้รักษาศีล100 ปี1,000 ปี บ่ภาวนาก็สู้การ ที่มานั่งภาวนาทำให้ใจสบายสบาย เอาแค่ใจสบายสบายนี่ก็ถือว่าไปสวรรค์ได้ง่าย ปิดกั้นนรกไว้ได้ชั่วชาติหนึ่ง แต่คันทำจิตใจให้เกิดเป็นฌานก็พุ่งเข้าสู่พรหมโลก ถ้ามีพรหมวิหารเป็นบาทฐานอยู่นำนี่เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นเฮาปฏิบัติก็เพื่อว่า หาเครื่องอยู่ของใจ อย่าเป็นผู้ประมาท นึกถึงพระเจ้าเสมอพุทโธ แม้นเฮาบ่เคยเห็นพระรูปประสมพระเจ้า เอาเถอะนึกถึงพระพุทธรูป ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสร้างพระพุทธรูปขึ้น ก็คิดทุกองค์ก็ ตั้งใจแล้วว่า พุทธรูปนั้นคือตัวแทนพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอันเป็นที่เคารพและสักการะบูชา อาจจะเป็นหินเป็นปูนเป็นทรายที่เจ้าของนำมาก็ดี แต่ จิตใจอันบริสุทธิ์งดงามที่ตั้งไว้ดีแล้วว่านี่คือพระพุทธเจ้า นี่คือรูปภาพหรือตัวแทนพระศาสดา เพราะนั้นเฮาปฏิบัติ ถ้านึกแค่พุทโธ ภาวนาดูลมหายใจ มันยังบ่ทันดีขึ้น ก็เพิ่มการนึกถึงภาพพุทธรูปขึ้นมา เอาพุทธรูปเป็นนิมิตเป็นเครื่องหมาย พร้อมกับคำภาวนาและลมหายใจเป็นเครื่องหมาย เดินกรรมฐานถึง พร้อมกันถึง3กรรมฐานคือ อานาปานสติและพุทธานุสติ พร้อมกันไป แล้วก็พิจารณาแต่อารมณ์พิจารณาพร้อมทั้งอารมณ์ เพ่งภาวนา นี่ เมื่อภาวนาไปฮอดจุดหนึ่งสิเห็นความรู้สึกของเปลี่ยนไป เพิ่นจึงว่า คนเบิดบ้านกินน้ำสางเดียวเที่ยวทางกันเที่ยวทางเดียวบ่เหยียบฮอยกัน คนเบิดบ้านกินน้ำสางเดียว เมื่อมาอยู่จุดนี้ผู้ใดเข้ามาสู่จุดนี้ พระธรรมคำสอนพระเจ้าเหมือน น้ำอมฤตเมื่อบุคคลได้ดื่มได้กินเข้าไปย่อมเกิดความชุ่มชื่น เบ่งบาน เที่ยวทางเดียวบ่เหยียบฮอยกัน คนเป็นล้านเป็นโกฏิเดินไปก็สิบ่เหยียบฮอยกันหมายถึง จะบ่มีทิฏฐิมานะจะบ่มีการที่ไป อิจฉาริษยา บ่มีการเบียดเบียนกันพระเจ้าพระสงฆ์แห่งสิฮักแพงกันคืออ้ายคือน้องคือนุ่ง ญาติโยมทั้งหลาย กสิณพระเจ้าพระสงฆ์เหมือนตัวแทนของพระพุทธเจ้า หรือเหมือนลูกเหมือนเต้า เหมือนอีพ่ออีแม่ อีพ่อใหญ่ อีพ่อลุง อีแม่ป้า เหมือนคนโบราณแต่ก่อนเอิ้นพ่อท่าน พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ท่าน หลวงปู่ หลวงตา นั่นหมายถึงความเคารพนับถือ คนน้อยๆ เอิ้นพ่อท่าน สูงขึ้นไปกว่าพ่อเจ้าของเป็นท่าน เหมือนพ่อซื่อๆ เพราะให้ความเคารพนับถือคนโบราณ จึงเว้าออกมาเป็นคำเว้าที่แสดงออกมา อาจจะบ่ถูกศัพท์ แต่ว่าเว้าด้วยใจอันความรู้สึกที่ออกมาจากใจ อันนี้เอิ้นว่าเครื่องอยู่ ที่เฮามาฝึก อย่าประมาท อย่าจะประมาทเจ้าของว่าเฮ็ดบ่ได้ บางคนว่า ข้าน้อยเฮ็ดบ่ได้ จิตใจวุ่นวายหวย อย่าประมาทเจ้าของจั่งซั้น อย่าไปดูถูกติฉินเจ้าของว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ได้ ได้ เฮาเฮ็ดได้ ต้องบอกว่าเฮาเฮ็ดได้ ช้าหรือเร็ว ตัวนั้นอีกแนวหนึ่ง ปลูกบักมูจั่งใดก็ต้องเป็นบักมู แต่ว่าบักมูสิหน่วยน้อยหน่วยใหญ่สมบูรณ์ เพลี้ยสิลงบ่ลงตัวนั้นก็อีกประเด็นหนึ่ง การนั่งภาวนา คันอยากให้จิตบัง นั่งภาวนาแล้ว จั่งใดก็สงบ ถึงเวลามันสงบ ถ้าเฮ็ดตามเพิ่น คันภาวนาตามนี้ อันนี้ฝึกหาเครื่องอยู่ของใจ อย่าเป็นผู้ประมาท